สวัสดีครับปีเตอร์ครับ
สวัสดีครับออฟครับ
เจอกันครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยนะครับ แต่เราก็คือเห็นเขามาตลอดเล็งๆไว้แล้วว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เขินด้วยก็เลยยังไม่ค่อยกล้า approach เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเออ
บังเอิญว่าเขาไปเอ่อเรียน sec เดียวกับเพื่อนสนิทครับแล้วก็ทำให้ได้มาเจอกัน
เหมือนเหมือนเจอกันตอนกลางวันเนอะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้ววันนั้นเลยก็บอกว่าแบบไปเที่ยวปะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ใช่
ใช่ก็ต่อเลย
จริงๆก็ได้คุยกันวันนั้นวันเดียวเนาะแล้วก็ไม่ได้คุยกันไปประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าไม่มี contact ตัวแม่สื่อเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเราปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายก็ตัวออฟเนี่ยแหละไปขอเพื่อนมาขอเบอร์อย่างเงี้ยแล้วก็โทรคุยกันแล้วก็ตัดสินใจคบกันเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่คบกันเร็วมาก
เพื่อนพี่เขาไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่แต่เพื่อนเราคนอื่นจะเซอร์ไพรส์เรามากกว่าแต่ด้วยบุคลิกเราไม่ได้แบบว่า obvious อะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกๆคนก็จะตกใจว่าแบบเอาตกลงเราเป็นหรออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคนจะตกใจว่าเราจะเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะว่าเหมือนไลฟ์สไตล์มันมันมันไม่ค่อยเหมือนกันตอนแรก
ใช่เพราะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ๆอืมมีเลย
ว่าตอนนี้สังคมไทยเราได้เริ่มยอมรับเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศแล้ว เชื่อว่าในอนาคตต่อไปนะพอเราเปิดกว้างเราจะเห็น แอล จี บี ที ที่เป็นตัวของตัวเองในหลายๆสายอาชีพมากขึ้นแล้วพอเรามี แอล จี บี ที ในอยู่ในทุกๆวงการเนี่ย นโยบายไม่ว่าอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นออกมาเนี่ยมันก็จะเอื้อกับคนทุกเพศมากขึ้นไปอีก
รวมถึงวัยด้วยเนาะอย่างเราแบบถือว่าเป็น Gen Y ถูกป่ะซึ่งเราอ่ะมันแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งรู้สึกว่า พอใจแล้ว Gen ก่อนหน้าเราเขาก็เขาก็น่าจะโอเคปะไม่รู้อะแต่ Gen เด็กน่าจะโอเคแน่ๆเพราะว่าเกิดมากับสิ่งนี้เลย
ใช่
เออเออดี
เหมือนรุ่นพ่อแม่เราเขาพูดว่าเราเป็นแฟนกันไม่ได้เนาะ
ใช่คือเรา
เขาพูดไม่ได้เขาเข้าใจแต่เขาพูดไม่ได้อะ
เขาจะใช้คำว่าเพื่อนสนิท
เขาจะเพื่อนตลอดเขาจะเพื่อน
เออเพื่อนสนิท
เหมือนไม่สามารถพูดคำนั้นออกมาได้อะเป็นเหมือนเป็นคำต้องห้ามอะเคยมีประสบการณ์เคยเห็นไหมฮะ
อะไรเงี้ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเรารู้สึกที่ขาดที่บ้านเรา close กันมากๆอ่ะ
คือเขาเปิดรับนะแต่เขาก็ไม่พูดไม่ได้
ก็ยังใช้คำว่าเพื่อนสนิทอยู่ดีแต่เราก็
รู้กันไม่เป็นไรอืม
รับไปเพราะเราก็ไม่เราก็ไม่ได้อยากบังคับว่าเพื่อนสนิทไม่ได้นะต้องเป็นเรียกแฟนสิอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ถ้าเขารู้เหมือนถึงว่าสถานะเราเป็นยังไงมันก็แค่นั้นเองอ่ะอืม
ใช่ ก็ยังเรียกเพื่อนสนิทอยู่ใช่เพื่อนสนิท
สิบแปดปีเพื่อนสนิทก็เพื่อนสนิทอ่าใช่
<laughs> แต่ไม่เป็นไรมันก็แค่คำพูดนะครับแต่จากการกระทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันมันไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วแหละครับ
ใช่ อืม เราเราเราไม่เคยพิสูจน์ตัวเองใครเลยกลายเป็นเราสองคนที่ พิสูจน์คนรอบข้าง ในในคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนอะเพราะเหมือนเรา take as a one นึกออกปะแล้วคนที่เข้ามาเหมือนว่าเพื่อนเพื่อนใหม่หรือว่า
อืม
ทุกคน เรากลายเป็นเราอะไปพิสูจน์เขามากกว่าว่าเขา มี energy ที่ match กับเราหรือเปล่า
จริงๆประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยดำเนินชีวิตมาด้วยความที่ว่าขอแค่ทำตัวเราให้ดีอ่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูฟกับใครอะไรเงี้ยมันมีคนมากมายเราทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นทำไปเราก็จะเศร้ามากกว่าเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราก็ทำตัวเองให้ดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆทุกๆวันครับ
เราคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองอะได้ดีที่สุด strong ที่สุดโดยที่อยู่ในกฎเกณฑ์นะไม่ได้แบบว่าแรงแบบไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ยเป็นตัวของตัวเองโดยที่แคร์สังคมด้วยมี social response ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราว่านั่นคือ born to shine สำหรับตัวเราตัวเรามี value ในตัวเอง
Born to Shine ในความคิดของออฟนะครับอย่างที่พีทบอกนะครับเป็นตัวของตัวเองใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบใดที่เราไม่ได้ไป
อืม
harm people นะครับรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองให้ดีแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเท่านี้เราทุกคนก็ shine แล้ว
เนาะไม่ต้องเยอะ shine ได้เลย